จากกรณีที่เราเคยรายงานข่าวไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับคุณ ซีแนม AF1 ที่มีการไปทำสีผมที่ร้านดังแห่งหนึ่งครับ แต่ว่าพนักงานในร้านเนี่ยมาฟอกผมจนพังทำเอาผมเสียหนักขาดหลุดร่วงครับ พยายามบำรุงมาแล้ว 4 เดือนสุดท้ายก็ยังไม่ดีขึ้นเลย รากผมเนี่ยพังนะครับ เธอก็เลยตัดสินใจซอยเป็นผมสั้นแทนเลยครับแบบนี้นะฮะล่าสุดเจ้าตัวก็ยอมรับครับว่าขาดความมั่นใจมากไม่กล้าออกไปไหนนะครับ ไปปรึกษาคุณหมอมาแล้วต้องฟื้นฟูไปตามอาการ แล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยกว่าผมจะกลับมายาวเท่าเดิมครับ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่กระทบมากที่สุดคือเรื่องงานนั่นเอง
อืม
เพราะว่ามีภาพยนตร์ที่กำลังจะเปิดกล้องเรื่องหนึ่งแต่ไม่รู้นะครับว่าจะโดนลดคิวหรือเปล่า แล้วก็มีงานอีกหลายงานเลย ถ้าทรงผมเป็นแบบนี้คงไม่มีใครกล้าจ้างครับ
ครับพี่ซีแนมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้าง
นี่มือถือโทรศัพท์อยู่ด้วยเนาะเพราะว่าเครื่องสมีแค่เครื่องเดียว
เออได้ครับได้ครับเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เห็นกำลังแบบว่ามีประเด็นเนาะเกี่ยวกับเรื่องทรงผมครับพี่ซีแนมอืม
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถ้าถามถึงความรู้สึกจิตใจก็แย่ค่ะแย่แย่เลยเพราะว่าเนี่ยดูสิ
อืม อืม
หัวล้านหัวหมันมาเลยมาทำงานเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ คือจริงๆแล้วตรงเนี้ยครับพี่ซีแนมเรามีผมใช่ไหมครับก่อนหน้านี้หรือว่ายังไงครับ
โอ้โหไปดูไอจีรูปล่าสุดก็ได้นะผมที่เราเคยมี
อืม ว่าตอนนี้นี่คือเหมือนมันไม่สามารถแก้อะไรได้นอกจากรอช่วงเวลาบำรุงแล้วก็ให้ผมขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ซีแนม
ค่ะใช่ลองในส่วนที่มันแบบ
อืม
แหว่งแหว่งหรือแบบผมบางๆให้มันขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมซึ่งพูดถึงเรื่องเส้นผมน้ำหนักผมก่อนหน้านี้ก็คือเป็นคนที่ผมมีน้ำหนักมีอะไรทุกอย่างใช่ไหมครับอืม่
มาก ใช ผมเราสุขภาพดีผมมีน้ำหนักผมผู้หญิงปกติอะผมเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม หลังจากที่มันเกิดเรื่องราวที่แย่ๆกับเราแต่ก็มี บางกลุ่มที่เข้ามา support เราให้กำลังใจเราพี่ซีแนมอยากจะฝากขอบคุณอะไรกับคนเหล่านี้บ้างครับพี่ซีแนมอืม
ก็ขอบคุณนะคะที่แบบเอาหลายๆคนที่เราแบบเห็นใจเราเข้าใจในความรู้สึกหรือเจตนาของเราว่าเราแบบ
อืม
กล้าพูดได้เลยว่าหลายคนบางคนอาจจะเหมือนแบบอยากได้กระแสแต่
อืม
ส่วนใหญ่จะเข้าใจในตัวเรามากกว่าว่าเรื่องราวแบบนี้มันไม่ต้องเรียกกระแสหรอกเพราะว่ามันไม่มีหัวอกคนไหนที่จะกล้าก้อนผมตัวเองเพื่อเรียกกระแสมัน
อืม อืม
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจละกันนะคะที่ทำให้วันนี้ยังรู้สึกแบบ
อืม
มีกำลังใจอยู่บ้างหลังจากที่มันห่อเหี่ยวจริงๆอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณมากๆกับทุกกำลังใจที่เข้าใจหัวอก
อืม อืม
ผู้หญิงตุ๊ดเก้งกวางบอกทอมชนีทุกคนในเรื่องของการทำผมแล้วก็อาจจะได้เป็นอุทาหรณ์กับหลายๆคนเป็น
อืม อืม
เนาะวิทยาทานในการทำผมหลายๆคนว่าจะเป็นยังไงต่อ ก็ดีใจแล้วก็ฝากติดตามผลงานกลับไปด้วยถ้า
อ่า
หลังจากนี้มียังไงก็ฝาก support กันก็ดีใจค่ะเพราะว่าคนเข้าใจใน หลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะตอนแรกคิดว่าจะโดน
อืม
ถล่มเละเทะกระหน่ำ
อ่า
อะไรอย่างนี้
ครับขอบคุณนะครับพี่ซีเนมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ